โฆษกคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 นะครับ วันนี้เป็นการประชุมครั้งแรกประจำสัปดาห์นะครับหลังจากหยุดยาวมา วันนี้ครับมีการประชุมเพื่อจะรับทราบในการแปรญัตติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแต่ละพรรคนะครับ และนอกจากนั้นก็จะเป็นการเข้ารายงาน ผลการพิจารณาของคณะอนุกรรมาธิการครับสาระสำคัญที่ต้องติดตามก็คือคณะสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือคณะที่ 9 มีชื่อว่าคณะอนุกรรมาธิการครุภัณฑ์และ ICT ซึ่งคณะนี้อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนก็คืองบประมาณในการจัดซื้อเรือดำน้ำ และโดรนของกองทัพเรือ ซึ่งวันนี้นะครับคณะกรรมาธิการจัดลำดับอยู่ในลำดับสุดท้าย ซึ่งช่วงเช้าที่ผ่านมาครับก็เป็นคณะที่ 1 ก็คือคณะฝึกอบรมสัมมนานะครับ ซึ่งมีข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่า ได้มีการให้ข้อสังเกตต่อสำนักงบประมาณนะครับว่า หน่วยรับงบประมาณมักจะทำงบประมาณแบบเล่นซ่อนแอบ เล่นซ่อนแอบก็คือว่า ค่าสาธารณูปโภคสมมุติว่าท่านตั้งไว้50ล้านบาทใช้จริงท่านใช้100กว่าล้านบาท ก็มีคำถามครับว่าตกลงแล้วเงิน100ล้านบาทเนี่ยท่านไปเอามาจากไหนก็ปรากฏว่าไปอยู่ในหมวด6หมวด7เช่นงบดำเนินการบ้างงบเหลือจ่ายบ้าง ซึ่งกรรมาธิการก็ฝากเป็นข้อสังเกตให้กับสำนักงบประมาณไปในการจัดทำงบประมาณในปี66ต่อไปนะครับ นอกจากนี้ครับในประเด็นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินก็จัดทำงบประมาณในลักษณะเช่นนี้ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่เป็นข้อกังวลเพราะว่าถ้าตั้งสูงไปเดี๋ยวสำนักงบประมาณก็จะตัดลดงบอีก ก็เป็นข้อสังเกตในการดำเนินการครับ นอกจากนี้ครับยังมีข้อสังเกตให้กับที่ประชุมใหญ่นะครับในเรื่องของการอบรมสัมมนาของส่วนราชการต่างๆหลายส่วนนั้น ทำงบประมาณเข้ามา แบบไม่ได้มีการปรับเพื่อรับสถานการณ์นะครับ เช่นการอบรมสัมมนา ของกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการและอีกหลากหลายกระทรวงครับที่ใช้วิธีการในลักษณะอบรมสัมมนาแบบพบปะกันแบบตัวเป็นๆเนี่ยนะครับ กรรมาธิการก็ให้ข้อสังเกตครับว่าเมื่อท่านจะจัดอบรมสัมมนาท่านจะปรับรูปแบบแบบไหนอย่างไร เช่นปรับไปเป็นรูปแบบซูม นะครับแต่คำถามก็คือเมื่อหน่วยงานราชการตั้งงบประมาณเพื่อจะทำอบรมสัมมนาแบบซูมแล้วเนี่ย ตั้งงบประมาณลดลงไปมากน้อยขนาดไหนและมีการชดเชยให้กับส่วนราชการหรือพี่น้องประชาชนที่เขาต้องร่วมอบรมสัมมนาหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่นหน่วยงานราชการต้องอบรมสัมมนาอยู่ที่บ้าน หรือว่า work from home ส่วนรับงบประมาณนั้นได้มอบเงิน เบี้ยเลี้ยงค่าอาหารค่าอินเทอร์เน็ตหรือค่า Pocket Wi-Fi ให้กับส่วนราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐในการอบรมสัมมนาหรือไม่ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังเป็นการพูดถึงงบประมาณในด้านของ คณะอนุกรรมาธิการที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ซึ่งผ่านไปแล้วในช่วงเช้านะครับ และคณะอนุกรรมาธิการด้านการศึกษา ซึ่งก็ผ่านไปแล้วในช่วงเช้า ช่วงบ่ายครับก็จะมีอีก 5 คณะนะครับ ก็คืออนุกรรมาธิการแผนบูรณาการ 1 แล้วก็แผนบูรณาการ 2 คณะกรรมาธิการท้องถิ่นเทศบาลนครเมือง แล้วก็เงินอุดหนุนของเทศบาลตำบลองค์การบริหารส่วนตำบล และก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นต่อไปนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ คณะที่ 7 กลุ่มจังหวัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกรุงเทพและพัทยาครับ คณะที่ 8 ก็จะเป็นคณะของกรรมาธิการรัฐวิสาหกิจ คณะสำคัญก็คือคณะที่ 9 นะครับ ก็คือคณะอนุ ICT เล่มนี้สีเหลือง ล่าสุดเมื่อสักครู่ก่อนที่ผมจะลงมาแถลงข่าวนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งว่ากองบัญชาการทหารเรือ ได้ส่งเอกสารนะครับในการชี้แจง ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีการประชุมของคณะอนุกรรมาธิการและได้แขวนไว้ ถึง 2 ครั้ง วันนี้จะเข้ามาประชุมในคณะใหญ่ในช่วงเย็นๆนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าเอกสารที่ท่านปกปิดว่าเป็นลับเนี่ย เข้ามาชี้แจงเรื่องของการซื้อเรือดำน้ำที่เป็นงบผูกพันหรือไม่ แล้วก็การจัดซื้อ อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนของกองทัพเรือนั้นเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ซึ่งในช่วงเย็นนี้ก็จะต้องพิจารณาทั้งคณะใหญ่ ว่าที่แขวนไว้เนี่ยมีเหตุหรือว่ามีเหตุผลใดๆที่จะผ่านในงบตัวนี้ให้กับหน่วยราชการอื่นๆอีกหรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็การพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีในวันนี้ครับ